STEAM Game Store อยากรู้มันคืออะไร มาตะลุยภารกิจกับพวกเรา สาม สอง หนึ่ง ไวรัสโควิดแพร่ระบาดไปทั่วโลก เด็กๆเกิดภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย พวกเราครูมีไฟหัวใจฮีโร่ พอพิชิตแก้ปัญหานี้ โดยสร้างให้นักเรียนมีกระบวนการกำกับตนเอง หรือ Self Regulation ผ่านนวัตกรรมรูปแบบการสอน STEAM Game Store ภายใต้ทฤษฎีหลัก Pay it Forward ที่เชื่อว่าเราทุกคนสร้างโลกที่น่าอยู่ได้ ผ่านการส่งมอบแนวคิดดีๆ ไปยังผู้อื่น ซึ่งจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณไม่สิ้นสุด นักเรียนจะได้รับมอบหมายภารกิจให้สร้างเกม เพื่อส่งต่อแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส ไปยังน้องๆ นักเรียนมัธยมปลายจากโรงเรียนจอมทอง สร้างและส่งต่อเกมไปยังนักเรียนมัธยมต้น จากโรงเรียนแม่โถ นักเรียนมัธยมต้น จากโรงเรียนแม่โถ สร้างและส่งต่อเกมไปยังนักเรียนประถมปลาย จากโรงเรียนวัดเวรุวัน นักเรียนประถมปลายจากโรงเรียนวัดเวรุวัน สร้างและส่งต่อเกมไปยังนักเรียนประถมต้น เกมที่ถูกสร้างขึ้น ถูกรวบรวมเป็นคลังเกมเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจ ในกรณีการสอนแบบออฟไลน์ นักเรียนสามารถสร้างเกมส่งต่อไปยังน้องๆในหมู่บ้านหรือชุมชน นวัตกรรม STEAM Game Store นำสองแนวคิดการสอนมาประยุกต์ใช้ประกอบด้วย หนึ่ง Gamification เป็นการใช้กลไกเกมในการสร้างชิ้นงาน เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมของคน สอง Self-Paced Learning การเรียนรู้ตามจังหวะผู้เรียน กระบวนการ Gamification ถูกปรับเปลี่ยนเป็นเกมกระดาน นักเรียนสามารถทำภารกิจต่างๆ ภายใต้จังหวะในการเรียนรู้ มี checkpoint ในแต่ละภารกิจ ผ่าน ไลน์ Chatbot ครูผู้ปกครองสามารถติดตามความก้าวหน้าและให้ความช่วยเหลือตามความต้องการของนักเรียน จากการนำนวัตกรรมไปใช้ โดยการเก็บข้อมูลจากใบงาน ไลน์ Chatbot การสัมภาษณ์ สังเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ พบว่านักเรียนมีกระบวนการกำกับตนเองเพิ่มขึ้นทั้ง สาม โรงเรียน ข้อค้นพบสำคัญ หนึ่ง การสร้างนวัตกรรมเชื่อมโยง สาม โรงเรียน เป็นการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการเรียนรู้แบบข้ามวัฒนธรรม เปิดพื้นที่ให้นักเรียนแลกเปลี่ยนความคิด ภายใต้บริบท อายุ เชื้อชาติที่หลากหลาย นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมกัน รู้จักตนเอง เข้าใจผู้อื่น สร้างวิสัยทัศน์ ทลายข้อจำกัดของห้องเรียนแบบเดิมๆ สอง เป้าหมายการเรียนรู้ยุค New Normal อาจไม่ใช่แค่ความรู้ เป้าหมายการเรียนรู้สามารถเป็นการสร้างสิ่งดีๆ ส่งต่อให้ผู้อื่น พวกเรามาส่งต่อแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนเป้าหมายการสอน จากการสอนแค่ความรู้ไปสู่การสอนที่สร้างโลกที่ดีขึ้น เพราะทุกครั้งที่เราสอนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ และนี่คือ STEAM Game Store